ผู้ชายบอกให้เติมน้ำมันเบอร์เก้าสิบสองราคาหนึ่งร้อย หยวน แต่คุณลุงหูไม่ค่อยดีไม่ได้ยิน เลยเติมน้ำมันเบอร์เก้าสิบห้าจนเต็มถัง ถึงแม้ว่าการเติมเบอร์เก้าสิบห้าจะทำให้หมดตัว แต่ผู้ชายก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจ่ายเงิน คุณลุงรู้ตัวว่าทำผิดจึงรู้สึกผิดเต็มประดา จึงยื่นน้ำแร่สองขวดให้ผู้ชายเพื่อเป็นการขอโทษ ผู้ชายรับมาแล้วก็โยนมันไปไว้เบาะหลังอย่างดูถูก แต่เขาไม่รู้เลยว่า น้ำสองขวดนี้จะช่วยชีวิตเขาไว้ จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ขับรถต่อไป และที่วางอยู่บนเบาะหลังคือเค้กวันเกิดที่เขาซื้อให้ลูกสาว ไม่นานเขาก็ขับรถมาถึงอุโมงค์ที่สร้างใหม่ แต่หลังจากขับเข้าไปในอุโมงค์ได้ไม่นาน ไฟส่องสว่างด้านบนก็เริ่มกระพริบขึ้นมาทันที เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้เขาตกใจมาก ทันใดนั้นเขาก็หันกลับไปมอง พบว่าอุโมงค์ด้านหลังพังถล่มลงมา ชายคนนั้นรีบเหยียบคันเร่งสุดแรงเพื่อที่จะรีบหนีออกจากอุโมงค์ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ เมื่อเขาคลำเปิดไฟบนหลังคาในความมืด ก็พบว่ารถของเขาถูกเหล็กเส้นเสียบทะลุ หลังจากนั้นเขาพยายามขยับตัว ปรากฏว่าอุโมงค์เกิดถล่มลงมาอีกครั้ง หลังจากเสียงเงียบไปด้านบนแล้ว ชายคนนั้นก็รีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในตอนนั้นโทรศัพท์มือถือกลับไม่มีสัญญาณใดๆ เขาจึงต้องถือโทรศัพท์มือถือเดินไปเดินมาในรถ เพื่อพยายามค้นหาสัญญาณ โชคดีที่เขาเจอสัญญาณอ่อนๆที่เบาะหลัง ชายคนนั้นจึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือทันที และบอกตำแหน่งที่เขาอยู่ให้กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หลังจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับข้อความ ก็แจ้งกับชายคนนั้นว่าจะช่วยเขาออกมาได้ในเร็วๆ นี้ เมื่อได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ชายคนนั้นก็คลายกังวลลงอย่างรวดเร็ว เขาไม่รอช้าคว้าน้ำดื่มขึ้นมาดื่มไปครึ่งขวด ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาถึงที่เกิดเหตุ แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ทุกคนถึงกับตะลึง อุโมงค์ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์จากดินถล่ม และข่าวสำคัญนี้ก็ดึงดูดความสนใจจากทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชายคนนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมา เมื่อชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา เขาพบว่าได้รับข้อความจำนวนมาก ล้วนแต่ส่งมาจากสื่อต่างๆ พวกเขาต่างต้องการได้รับข้อมูลพิเศษก่อนใคร หัวหน้าหน่วยดับเพลิงเห็นนักข่าวโทรหาชายคนนั้นไม่หยุด หลังจากแย่งโทรศัพท์มาได้ก็ตัดสายทิ้งทันที เพราะแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขากำลังจะหมด และถ้าเขาขาดการติดต่อ โอกาสรอดชีวิตของเขาก็จะลดลงอย่างมาก จากนั้นหัวหน้าทีมกู้ภัยก็โทรหาเขาทันที บอกเขาว่าการช่วยเหลืออาจต้องใช้เวลาหลายวัน นอกจากจะรายงานสถานการณ์ให้เขาเป็นระยะ เขาต้องไม่เปิดโทรศัพท์เด็ดขาด และอาหารและน้ำต้องแบ่งสรรปันส่วนอย่างเหมาะสม อย่างน้อยต้องอยู่ให้ได้หนึ่งสัปดาห์ ในตอนนี้การเตรียมงานในพื้นที่เกิดเหตุเสร็จสิ้นแล้ว ทีมกู้ภัยปล่อยโดรนเข้าไปในอุโมงค์ทันทีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ไม่คิดว่าสื่อจะปล่อยโดรนตามเข้าไปด้วย แต่โดรนเพิ่งเข้าไปในอุโมงค์ได้ไม่ไกล ก็สูญเสียสัญญาณและตกลงพื้น จนปัญญา หัวหน้าทีมจึงต้องเสี่ยงขับรถเข้าไปในอุโมงค์กับลูกทีมเพื่อตรวจสอบ และในขณะที่หัวหน้าทีมกำลังเข้าไปตรวจสอบจุดที่ถล่ม ลูกทีมก็เผลอกดแตรรถโดยไม่ได้ตั้งใจ ชายคนนั้นได้ยินเสียงจึงรีบโทรหาหัวหน้าทีมทันที บอกว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงแตรรถ เพื่อให้แน่ใจว่าชายคนนั้นอยู่ห่างจากพวกเขาแค่ไหน ลูกทีมจึงกดแตรรถซ้ำๆ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง อยู่ๆก็มีหินก้อนใหญ่หล่นลงมาจากด้านบน จากนั้นอุโมงค์ก็ถล่มลงมาอีกครั้ง หัวหน้ารีบเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วเหยียบคันเร่งมิด ทำให้เขาออกมาจากอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัยทันเวลา โชคดีที่การถล่มครั้งนี้ไม่ได้ทำร้ายเขา ขณะที่เขากำลังรายงานความปลอดภัยให้หัวหน้า เขาก็สังเกตเห็นว่ามีเลขสามเขียนอยู่บนท่อระบายอากาศด้านบน การค้นพบโดยบังเอิญครั้งนี้ กลายเป็นจุดเปลี่ยนในการช่วยชีวิตชายคนนั้น ทีมกู้ภัยรีบนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มา เตรียมขุดจากปล่องระบายอากาศหมายเลขสาม ในตอนนั้นเขาติดอยู่มาสามวันแล้ว เขาหยิบเค้กวันเกิดของลูกสาวออกมา แล้วกินมันอย่างระมัดระวังไปหนึ่งชิ้น จากนั้นเขาก็เริ่มค้นหาสิ่งของที่มีประโยชน์ในกระโปรงหลังรถ บังเอิญเจอไฟฉายหลายอัน ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากท่อระบายอากาศ ชายคนนั้นเปิดไฟฉายส่องไปที่ท่อระบายอากาศ พบว่าเป็นสุนัขพันธุ์ปัก ขณะที่เขากำลังจะเรียกเจ้าตู่ ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาอีก ชายคนนั้นค่อยๆปีนเข้าไปในท่อระบายอากาศอย่างระมัดระวัง และพบคนขับรถผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ที่นั่นเช่นกัน แต่เธอกลับถูกก้อนหินขนาดใหญ่ทับเอาไว้ ผู้ชายคนนั้นออกแรงทั้งหมดที่มีเพื่อพยายามช่วยหญิงสาวออกมา แต่ก็ไม่สามารถขยับก้อนหินได้เลย หลังจากติดอยู่สามวันหญิงสาวก็กระหายน้ำมาก จึงขอผู้ชายคนนั้นเอาน้ำมาให้ดื่ม ถึงแม้ว่าผู้ชายจะลังเลอยู่บ้างเมื่อได้ยิน แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกลับไปเอาน้ำที่รถ โดยถือขวดน้ำที่เหลืออยู่ขวดครึ่งกลับมา ชายคนนั้นลังเลอย่างมาก แต่สุดท้ายก็แบ่งน้ำครึ่งขวดให้เด็กผู้หญิง บอกว่าถ้ามีอะไรให้เรียกเขา จากนั้นก็กลับเข้าไปในรถ เขาหยิบเค้กที่เหลือออกมาดมแล้วดมอีก หลังจากมั่นใจว่ายังไม่เสีย เขาก็หยิบออกมาชิ้นเล็กๆกินอย่างอร่อย จากนั้นก็เก็บเค้กที่เหลือใส่กล่องไว้เหมือนเดิม แล้วเขาก็หลับไป แต่พอเขาตื่นขึ้นมา กลับพบว่านกขุนทองเข้าไปในกล่องเค้ก พอเขาแย่งมาได้ก็พบว่าเค้กถูกกินหมดแล้ว เขาโกรธมากจนสบถออกมาทันที มองกล่องเค้กที่ว่างเปล่า ตอนนี้เขารู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุด ผ่านไปอีกหลายวัน เด็กหญิงขอผู้ชายให้เอาน้ำมาให้ดื่มอีกครั้ง เมื่อเห็นเด็กหญิงเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ผู้ชายก็ตัดสินใจที่จะนำน้ำครึ่งขวดสุดท้ายไปให้เธอ แต่เมื่อเขากลับมาถึงข้างๆเด็กหญิง เขาก็ไม่สามารถปลุกเธอให้ตื่นได้ เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างไม่ดีผู้ชายจึงพยายามป้อนน้ำให้เด็กหญิง แต่น้ำที่เหลืออยู่ก็หกหมด จากนั้นเขาจึงใช้กำลังทั้งหมดที่มียกหินที่ทับร่างเด็กหญิงออก แต่กลับเห็นร่างของเด็กผู้หญิงถูกเหล็กเส้นเสียบทะลุ น้ำที่เหลืออยู่ก็หมดลงแล้ว ในขณะนั้นข่าวคาดการณ์ว่าผู้ชายน่าจะประสบภัยแล้ว หัวหน้าก็ไม่ต้องการให้การช่วยเหลือดำเนินต่อไป แต่ผู้หญิงยังคงเชื่อมั่นว่าสามียังมีชีวิตอยู่ และผู้ชายก็ยังคงอดทนต่อสู้ต่อไป ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นนกขมิ้นกำลังกินอะไรบางอย่าง หลังจากแย่งมาชิมเขาก็พบว่ามันคืออาหารสุนัข และรสชาติก็ยังดีมากอีกด้วย จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็พบอาหารสุนัขหนึ่งถุงในกองหิน หลังจากแบ่งอาหารสุนัขกับนกเอี้ยงอย่างยุติธรรมแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็ติดต่อหัวหน้าอีกครั้ง บอกว่าน้ำของเขาหมดแล้ว หัวหน้าบอกผู้ชายคนนั้นว่า นายต้องเก็บชาเขียวที่ร่างกายหลั่งออกมา เมื่อได้ยินคำแนะนำของหัวหน้า ถึงแม้ผู้ชายจะปฏิเสธอย่างมาก แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตาม แต่ในขณะที่เขากำลังจะดื่มชาเขียว เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนน้ำหยด เขาเคลียร์เศษหินออก และพบว่ามีน้ำหยดลงมาจากเหล็กเส้น เขาจึงรีบหยิบขวดเปล่ามารองน้ำที่หยดลงมา มันไม่ต่างอะไรกับการส่งถ่านในยามหิมะตก ภายใต้สภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้ ชายคนนั้นอดทนมาได้ ยี่สิบสี่ วัน และในตอนนี้เครื่องเจาะได้เจาะไปถึงคอนกรีตที่แตกแล้ว ในขณะที่หน่วยกู้ภัยเริ่มเฉลิมฉลอง ชายคนนั้นกลับบอกว่าเขายังไม่เห็นทางออก หัวหน้าทีมรีบนำแบบแปลนก่อสร้างออกมา จึงได้พบว่าทีมก่อสร้างไม่ได้ทำงานตามแบบแปลน ช่องทางที่พวกเขาเจาะนั้นยังห่างจากชายคนนั้นอีก ห้าสิบ เมตร ชายคนนั้นสิ้นหวังในทันทีที่ได้ยินข่าวนี้ เขาโทรไปหาภรรยาเพื่อปลอบใจเธอ แต่เขายังพูดไม่จบ แบตเตอรี่โทรศัพท์ก็หมดลง นับแต่นั้นมาเขาก็ขาดการติดต่อกับโลกภายนอก ขณะที่การกู้ภัยได้ใช้กำลังคนและทรัพยากรไปอย่างมหาศาล และยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แรงกดดันจากสังคมก็ถาโถมเข้าใส่ภรรยาของเขาทันที ภายใต้ความกดดันมหาศาล ภรรยาของเขาได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นผ่านทางวิทยุ และยินยอมให้ยุติการช่วยเหลือ เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังของภรรยาผ่านทางวิทยุ ชายคนนั้นตัดสินใจที่จะหาทางออกด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน หัวหน้าทีมยังคงจำคำสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะช่วยชายคนนั้นออกมาได้ เขาจึงนำเครื่องตรวจจับเสียงมาด้วย กำลังจะลองครั้งสุดท้าย แต่ในขณะที่เขากำลังค้นหาอย่างตั้งใจ เขาก็ถูกคนข้างบนดึงขึ้นมา ปรากฏว่าอุโมงค์ข้างๆกำลังจะระเบิดเพื่อก่อสร้าง และตัวรับสัญญาณของเครื่องตรวจจับก็ถูกทิ้งไว้ในอุโมงค์ การระเบิดทำให้อุโมงค์ถล่มลงมาอีกครั้ง ชายคนนั้นรีบวิ่งกลับไปที่รถและบีบแตรอย่างบ้าคลั่ง และหัวหน้าบังเอิญพบว่าเครื่องตรวจจับมีสัญญาณ เขารีบวิ่งไปที่ปากหลุมที่ทะลุ และได้ยินเสียงแตรรถอย่างไม่คาดคิด ชายคนนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงๆ หลังจากนั้นการช่วยเหลือก็ดำเนินต่อไป ในที่สุดชายคนนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาได้ในวันที่ สามสิบห้า หลังเกิดเหตุ นกเอี้ยงก็ปลอดภัยดี ทันทีที่ชายคนนั้นถูกนำตัวออกมาจากอุโมงค์ เขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยนักข่าวจำนวนมาก ในที่สุดก็เดินมาถึงเฮลิคอปเตอร์ได้ แต่กลับถูกแจ้งว่าต้องรอให้ผู้บังคับบัญชามาถ่ายรูปร่วมกันก่อนถึงจะขึ้นบินได้ ทันใดนั้นชายคนนั้นก็ดึงเสื้อของหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมรีบก้มลงฟัง นักข่าวรอบข้างต่างสงสัยว่าชายคนนั้นพูดอะไร เห็นเพียงหัวหน้าทีมพูดว่า พวกแกหลบไปให้หมด ไอ้พวกสารเลว ความวุ่นวายในที่เกิดเหตุพลันเงียบลงในทันที แต่ชายคนนั้นกลับชูนิ้วโป้งให้หัวหน้าทีม หลังจากนั้น เมื่อชายคนนั้นและภรรยาขับรถผ่านอุโมงค์อีกครั้ง ด้วยความกลัวเขาเงยหน้ามองอุโมงค์โดยไม่รู้ตัว ส่วนภรรยาของเขาก็กุมมือเขาไว้แน่น